มืด
เอาว่ามาเลย ว่ามาเลยผู้พัน
ว่าอะไรเนี่ย
ก็ตะเกียบบ่นอะไรอยู่
ผม ผมก็พูดตามสไตล์ของผมแหละ ผมไม่เคยว่าใครเสียหายหรอก
อ่านไว้อ่านไว้
มีแต่คนอื่นแหละ
แล้วมาว่าผม
อืมว่าผมพูดมาก อ่าน พูดอะไรก็ไม่รู้ เพราะคุณไม่ตั้งใจฟังนี่
บางทีแกพูดน่ะแกเก็บมาพูดจนถึงอยู่บ้านน่ะที่อะไรอะเอ้าฉันไม่ใช่คนเข้าอบรมเด้อดูอะ
พูดผิด เวลาใช่ไหม
โอ้ยพูดผิดเวลา
กาลเทศะ
อืมไม่รู้จักกาลเทศะ
อันนี้ก็กินไม่รู้จะ ไม่ต้องกลัวเมาอ่ะไม่ต้องกลัว
เออพี่น้อย
เดี๋ยวจำทางเข้ารีสอร์ทไม่ได้นะ
แต่ว่า
พี่น้อยอยู่กันสองคนก็เหมือนกับไอ้นี่เหมือนกันเนาะ ก็เหมือนหนูอะหนูก็อยู่กันสองคน
ได้ที่มีความสุข
ลูกก็ไปทำงาน
นั่นแหละ แต่
เด็กมา
บางทีแกไป
เขาบอกเขาทำ
ไปกับ
อะไรนะเศรษฐกิจพอเพียงอะไร
พี่ก็อยู่บ้าน
อยากมาดู
ไม่ไปกับแกบางทีก็ไป
อ๋อเออ
ชวนเก้มาด้วยเพราะเก้
ช่วง นี้ก็ไป
ถ้ามาตอนนี้มันมันแรงอยู่
ใช่มันแรงมันก็ดูไม่สดชื่น
มันแรงมันดูไม่สด
นะ ตรงเนี้ยตรงที่บ้านอยู่เนี่ยมันจะเจาะบาดาลไม่ได้ อันนี้มันมีประปาเข้ามาแล้วถึง
เมื่อเมื่อกี้คือที่น้ำนี่คือเราใช้ประปาเหรอฮะ
ประปาน้ำประปาครับ
ค่ะ แต่ว่าประปานี่หมู่บ้านมันไม่มีคลอรีน
ใช้ ใช้ผ้าพลาสติกรอง ใช้ผ้าพลาสติกนั่นมันเติมน้ำลงไป
ไม่ใช่บ่อปลาค่ะว่าประปา
น้ำประปา
น้ำประปาเข้ามา
ตอนแรกผมยังคิดว่าเป็นน้ำน้ำบาดาลเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วในบ่อปลาเนี่ยผม
เป็นน้ำที่เขาสูบจาก
ใช้ผ้าพลาสติก
ขึ้นไปไปพักไว้แล้วก็ปล่อยลงมาเฉย
โอ้ ไม่ได้ใส่คลอรีน
ๆใช่
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีผ้าพลาสติกรองอ่ะ
มันจะ
ไปหมด
เหลืองๆหน่อย
แห้ง
แต่ถ้าหน้าฝนก็ใช้แต่น้ำฝนเราเก็บ
เพราะว่ามัน
ใส่
แล้วทำไมส่องไปแล้วน้าขาวไอ้ทำไมพี่เขา
ขาวก็ให้มันขาวบ้างเพื่อความขาวของผมอาจจะทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้น ไม่ใช่มองแล้วดำมันตลอดเวลา
เดี๋ยวนี้ดูขาวขึ้นนะ
ชีวิต แต่ถ้าเรามองกระจกทีไรตอน
ขาวอวบ
กูก็ยังหล่ออยู่นะ
ขาวอวบนะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าคนคนไหนมองกระจกแล้วว่าตัวเองขี้เหร่นะ
ผูกคอตายแล้วเนี่ย
เป็นคนที่อาภัพ น่าจะผูกคอตาย
เฮ้ยนี่สุดยอดแล้ว
ชีวิต
ไปเหนือไปใต้ไปติมงติมอไปอะไรมาหมดแล้วเอาอะไรอีก
เออไปมาปะ
ไปจนไม่ไปละ
พี่ก็ไปปะ
ไปแล้ว
ไปมาหมดแล้วเหรอ
บ้านเฝ้าบ้านได้แล้ว
ตีมงตีมออะไรเนาะ
แกก็พูดไปงั้นเลยแกไม่ได้ไปหรอกไปแค่ภาคใต้แค่นั้นเลยแหละ
ผมถามว่าไปทำไม ไปเที่ยวเที่ยวเพื่ออะไร
ไปไปพวกปัตตานีอะไร
ไป
ไปมาแล้ว
ไปวิทยากร
เอาปะ
สอนเขาเนี่ย
ไปอยู่กับ
ยะลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่าหัวสามแสน
ไปอยู่